สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว ความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2564 นะคะ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะสำหรับชาวที่มีคู่คนมีคู่มาดูกันว่าความรักชาวราศีตุลชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นภาพรวมของไพ่ให้นะคะ ภาพรวมของไพ่มีไพ่เดอะซันไพ่สี่เหรียญนะ แล้วก็ไพ่สี่ดาบอยู่ที่ตัวตน แล้วก็ไพ่ Page of Wands ไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่ทั้งหมดเนี้ย5ใบนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ความรักของชาวราศีตุลคืออย่างนี้ค่ะ The Sun เนี่ยมันคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเลยนะ แปลว่าจริงๆแล้วความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันประสบความสำเร็จดี สมปรารถนาดี เพียงแต่ว่ามันจะเจอเรื่องราวบางอย่าง เพราะว่าในเดือนนี้นะ เรื่องเด่นๆในเดือนนี้ก็คือว่า ตัวตนของคุณได้ไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบมันแปลว่าการพักความสัมพันธ์หรือขอพักก่อน คือไม่ได้เลิกกันนะ คือรู้สึกว่าอยากพักก่อน เพราะไพ่บทสรุปเป็นสี่เหรียญอีกด้วย ซึ่งไพ่สี่เหรียญเนี่ยนะคะ มันหมายความว่าการถอยกลับมาดูแลตัวเอง การถอยกลับมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง หรือว่ากลับมาทำหน้าที่ของตัวเอง ขอถอยกลับมาอยู่ในมุมของตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเนี่ยจะเจอกับเรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์ที่เด่นๆนะคะ ก็คือว่าจะมีเป็นบางช่วงบางตอนที่รู้สึกว่าขอพักเรื่องความรักก่อน ไม่ใช่ว่าเลิกนะ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรแต่อยากพัก แล้วก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยสาเหตุบางอย่างที่มันจำเป็น ขอพักก่อน แล้วเดี๋ยวขอกลับมาอยู่ในมุมของตัวเอง พักเรื่องความรักไว้ก่อน มันจะมีช่วงเวลาแบบนี้ในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีตุล ซึ่งอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก แต่มันจะเจอเรื่องแบบนี้ ที่บอกว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรกันมาก เพราะเดอะซันยังคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด แปลว่าจริงๆแล้วคุณยังรักกัน คุณยังประสบความสำเร็จเรื่องความรัก คุณยังรู้สึกว่าคนนี้สำคัญที่สุดต่างฝ่ายต่างรักกัน และต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกันและมีความสุขมาก แต่มันมีเหตุผลบางอย่าง ซึ่งอาจจะแต่ละคู่ไม่เหมือนกันที่ทำให้เกิดการพักความสัมพันธ์และถอยกลับมารักตัวเอง มันเป็นช่วงที่รู้สึกอยากเดินหนีไปก่อนสักแป๊บหนึ่งประมาณนี้ อยากเดินหนีไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแค่นั้นเอง มันจะมีช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีตุลนะ แต่ว่าถึงแม้จะเดินหนีไปถึงจะพักความสัมพันธ์ไว้สักครู่ ถอยกลับมาอยู่ในมุมของตัวเอง แต่ว่าแน่นอนค่ะ คุณจะติดต่อสื่อสารกันตลอดโทรหากันประมาณมากกว่าวันละ2ครั้งแน่นอน เพราะไพ่ Page of Wands เนี้ยมันแปลว่าการติดต่อสื่อสารกันบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมความรักของชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยจริงๆยังมีความสุขอยู่ ยังมีความรักให้กันอยู่ แล้วก็ยังเขาเรียกว่ายังประสบความสำเร็จด้านความรักอยู่เพราะเดอะซันคุมไว้ไม่ต้องห่วง เพียงแต่เหตุการณ์เด่นๆในเดือนธันวาคมคือคุณจะได้พักเกี่ยวกับความรักไว้ชั่วคราวแล้วถอยกลับมาดูแลตัวเองเพราะสาเหตุบางอย่างแค่นั้นเองนะ ชาวราศีตุลอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าจะได้เจอกับลักษณะแบบนี้ในบางช่วงบางตอนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของชาวราศีตุลเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่ภาพรวมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ มีไพ่6ไม้เท้า ไพ่7ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่4ถ้วย ไพ่ The Death มาด้วย แล้วก็มีไพ่ Ace of Swords ทั้งหมดนี้คำทำนายก็คือว่าคู่ของชาวราศีตุลเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่พักความรักพักความสัมพันธ์ไปเขารู้สึกเบื่อ ไม่ว่าอะไรมาทำไม่ว่ามีอะไรเข้ามาดีๆในชีวิตในช่วงนั้นน่ะเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมด เขามองทุกอย่างทุกสิ่งเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่าย เขารู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อความรักถูกพักไป เขาแอบคิดว่านี่มันคือรักของเราจบแล้วหรอ เขาแอบคิดนะว่ามันจะจบจริงๆหรือเปล่า เขาไม่แน่ใจว่ามันจบจริงไหม หรือว่าเป็นเพียงการที่อยากจะแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาดด้วยการจบแบบนั้นเลยเหรอ นี่คือความคิดความกังวลของคู่ของชาวราศีตุลนะคะ คือทั้งเบื่อหน่าย ทั้งรู้สึกแย่ ทั้งแอบคิดว่ามันอาจจะต้องจบจริงๆเลยเหรอ เป็นเพราะเรื่องของ สิ่งอื่น ไพ่บทสรุปนะเป็นไพ่7ไม้เท้าซึ่งมันเป็นปัญหาอุปสรรคค่ะซึ่งเขารู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคเนี้ยมันไม่ใช่เกิดจากสองคนเราเกิดจากสิ่งอื่นสิ่งอื่นในที่นี้สำหรับไพ่ใบนี้หมายถึงคนอื่นๆได้นะคะเช่นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงสถานการณ์อื่นสิ่งอื่นหรือมือที่3ก็เป็นไปได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกับเขายังจริงๆแล้วยังโอเคต่อกันอยู่แต่เขารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ที่เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะปัญหาจากสิ่งอื่นๆที่ทำให้เราต้องห่างกันแบบนี้หยุดพักความสัมพันธ์แบบนี้เขาคิดแบบนี้นะคะคู่ของชาวราศีตุลคิดแบบนี้แต่ท้ายที่สุดค่ะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดคือไพ่6ไม้เท้าซึ่งเป็นไพ่ที่ดีคือไพ่ของการคืนดีกันในแง่ของความรักการที่ได้กลับมายินดีกันการที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอย่างยินดีอย่างรู้สึกว่าบุคคลรอบข้างเห็นด้วยและยินดีไปด้วยกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในใจลึกๆของเขาอะ แอบคิดว่าจะเป็น The Death หรือเปล่า ในขณะที่ถูกพักความสัมพันธ์เพราะบางสิ่งบางอย่างคู่ของชาวราศีตุลกลัวมากที่จะจบแต่ในใจลึกๆหรือว่าสิ่งที่เขารู้สึกมากกว่าที่จะเป็น The Death คือเขารู้สึกว่ามันต้องกลับมาคืนดีกันยังไงก็ต้องกลับมาคืนดีกันและยังไงก็จะต้องได้กลับมาคืนดีกันและเขาก็มีความสุขมากเมื่อได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะนี่คือความรู้สึกของคู่ของชาวราศีตุลนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีตุลเองเนี่ย ชาวราศีตุลเองรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะมีไพ่10ไม้เท้าคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเลยมีไพ่4ไม้เท้ามีไพ่8เหรียญมีไพ่2ถ้วยแล้วก็มีไพ่ The Strength นะคะ คำทำนายของคู่ของชาวราศีตุลว่ารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์เขาชาวราศีตุลเองเนี่ยรู้สึกคิดหนักมากๆเลยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องความรักหรือเป็นเรื่องของการงานเพราะว่า10ไม้เท้าเนี่ยแปลว่าปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับภาระเกี่ยวความคิดมากถ้าหากว่าเป็นเรื่องการงานที่มันมีผลเกี่ยวกับความรักก็แปลว่าคุณรู้สึกคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องการงานคุณรู้สึกว่าคุณแบกภาระไว้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดมันวนไปวนมาถ้าเป็นเรื่องความรักนี่ก็แปลว่าคุณเนี่ย คิดเกี่ยวกับความรักวนไปวนมาเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆของคุณมันช่างหนักหน่วงในช่วงนี้คุณจึงรู้สึกอยากจะพักบางอย่างไว้ก่อนทั้งๆที่คุณก็ยังสานความสัมพันธ์กับความรักนะไพ่ของตัวตนคุณดีมากๆคือสานความสัมพันธ์กับความรักนะคะเป็นไพ่8เหรียญแปลว่าเราจะสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆและพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนรักของคุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดหวานที่สุด เป็นคู่ที่มีความสุขที่สุดในความรู้สึกของชาวราศีตุลและชาวราศีตุลต้องการที่จะพัฒนาความรักต่อไปและชาวราศีตุลเองแม้จะอึดอัดบ้างอยู่ในบางครั้งเชื่อนะไพ่ออกมาแบบนี้ จริงๆแล้วชาวราศีตุลนะรู้สึกว่าคู่ของคุณคือคนที่ดีที่สุด มีความสุขที่สุดเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ยังอยากสานความสัมพันธ์ต่อแน่นอน แต่ว่าที่คุณพักความสัมพันธ์ไปไพ่ของการพักความสัมพันธ์เป็นบทสรุปเนี่ย เพราะว่าคุณน่าจะคิดมาก กับเรื่องบางเรื่อง ซึ่งมันต้องคิดมากมากๆ เพราะภาระมันค่อนข้างหนัก อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆที่มาเกี่ยวข้อง หรือเรื่องความรักก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องคิดหนักในการคบกันทั้งๆที่คู่รักคนนี้คือคนที่คุณรักมาก นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นพักก่อน ถ้าเจอแบบนี้ขอพักแป๊บหนึ่งก่อน จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีตุลรู้สึกดีมากๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะสำหรับคู่แต่อาจจะมีเรื่องบางเรื่องเหตุบางเหตุที่ทำให้ชาวราศีตุลคิดหนักคิดมาก แค่ขอพักขอหยุดพักไปทำสิ่งอื่นก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลแค่อยากได้เวลาเพื่อไปแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะนั้นงั้นมาดูกันต่อว่าชาวราศีตุลควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีตุลคะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น The Devil The Moon ไพ่เก้าถ้วย ไพ่ Knight of Swords ไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่ทั้งหมดนี้มันบ่งบอกว่าอะไรไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับชาวราศีตุลไพ่อยากแนะนำว่าเรื่องร้ายๆต่างๆเกี่ยวกับความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่คุณรู้สึกว่าใครบางคน อาจจะมีความ มากๆทางกามไหมหรือเขามีคนอื่นไหมเรื่องร้ายๆต่างๆเกี่ยวกับความรักมันทำให้คุณอาจจะรู้สึกในบางครั้งว่าความรักมันเป็นไปไม่ค่อยได้เลยหรือคุณอาจจะไปเจอเรื่องอะไรมาที่ทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่าความรักมันไม่เห็นทางออกเลยแต่ไพ่แนะนำว่าคุณต้องทำสองอย่างในเดือนนี้ หนึ่งคือ เมื่อถึงเวลาจะยืนให้ได้ก็ยืนให้ได้และอยู่คนเดียวให้เป็น แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องสู้เพื่อให้ได้มาเพื่อความรักคุณก็ต้องสู้คุณต้องรู้จักนิ่งและอยู่คนเดียวให้ได้และคุณก็ต้องรู้จักสู้เพื่อความรักของคุณคุณต้องทำสองอย่างในเดือนนี้นะคะไพ่บอกแบบนี้โอเค แต่ละคนน่าจะมีลักษณะความรักไม่เหมือนกันซะทีเดียวหรอกภาพรวมมันเป็นประมาณนี้แต่ในรายละเอียดอาจจะไม่เหมือนกันเนาะเพราะนี่คือการดูดวงแบบภาพรวมนะคะก็หวังว่าจะให้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำที่ดีที่สุดเพื่อสำหรับการที่เอาไปปรับใช้กับคู่รักของตัวเองขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ